ประกบคู่กับ ครับผม ในยามที่กลับมาบ้านนะครับวันนี้หยุดเลี้ยงเสือครับกลับบ้านพักร้อน กลับมา ชมธุรกิจของคุณพ่อ ก็ล่าสุดที่ถ่ายรถขุดก็น่าจะ ช่วงไม่รู้ว่าปีใหม่หรือเปล่านะครับ เวลากลับบ้านมาทุกครั้งผมก็ต้องมาดูรถขุดทุกครั้งครับ อันนี้เป็นโคมัตสุครับรถอ่ามือ ไม่ใช่มือสองนะคันนี้น่าจะมือสามมือสี่แหละ ซื้อมา ล่าสุดนี่ที่ผมลงคลิปก็มีพี่คนนึงนะครับเข้ามาติดตาม เห็นบอกว่าทำงาน ไม่รู้ว่าทำงานโรงงานหรืออะไรสักอย่างแล้วก็เก็บเงินจะซื้อรถขุดนะครับแล้วก็สนใจรุ่นนี้อยู่ พี ซี หกสิบ รุ่นห้ารุ่นหกนะครับ ก็ เข้ามาสอบถามเข้ามาดูแกบอกว่าเป็นประโยชน์กับแกมากนะครับเพราะว่าโคมัตสุนี่เราใช้มานานตั้งแต่ผมจำความได้ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ที่บ้านใช้รถโคมัตสุมาตลอดครับ คันแรกก็เป็น พี ซี สามสิบ รุ่นหกนะครับคันที่สองก็เป็น พี ซี สี่สิบ รุ่นหก แล้วก็มา พี ซี หกสิบ รุ่นห้ารู้สึกว่า รุ่นห้าน่าจะรุ่นห้าสองคันนะครับ พี ซี หกสิบ รุ่นห้าสองคันแล้วคันนี้ก็เป็นรุ่นหก คันนี้ก็ ถ้าในเจนนี้นะในเจนนี้อ่าสวดทรงแบบนี้เนี่ยมันจะมีตัวรุ่น สาม สามแล้วก็ สามห้าหกนะรู้สึกว่าสี่นี่ไม่ไม่ไม่มี เพราะว่าผมมันไปในภาษาญี่ปุ่นคำสี่เนี่ยมันไปพ้องเสียงกับคำว่าว่าเสียชีวิตเหลือสักอย่างนี่แหละผมคลับคล้ายคลับคานะครับ คันนี้ที่จริงเป็นระบบไฟฟ้าครับเป็นการเร่งแบบไฟฟ้าเป็น อะไรต่างๆเป็นไฟฟ้าหมดแต่ว่าตอนนี้ตัดออกมาแล้วนะครับ คันสุดกันอะไรกันกัน over นะเวลาเรา ยกบูมยก arm ยกอะไร over เนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วอันนี้ตัดออกมาแล้วต้องใช้ฝีมือคนขับอ่าชะลอความเร็วเวลาสวิงหรือว่าเวลา ยกบูมยก arm อะไรเองนะครับต้องใช้ฝีมือคันนี้ก็ยังเป็นตัวเดิมเดินอยู่นะครับตัวเดิมก็ยังเป็นเดิมๆนะเห็นไหมเป็นฟันเฟือง ส่วนอีกคันนึงเนี่ยใส่ตัวเดินรุ่นหนึ่งฮะ เดินดีเดินทน เดินในโคลนในอะไรนี่ สุดมากแต่ว่า ก็อย่างว่าถ้าเป็นรถ เช็คที่แบบว่าเอามาเช็คใหม่หมดเลยนะครับก็ราคาผมว่าก็ก็หลายเจ็ดแปดแสนก็มีให้เห็นอยู่นะครับถ้าถ้าเป็นรุ่นเนี้ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นแล้วก็มาปั้นใหม่หมดนะครับ มาเช็คอะไรอะไรตัวเดินเนี่ยมันจะมีส่วนมากพอ มือสามมือสี่เนี่ยมันจะมีตัวเดินที่ไอ้นั่นนะที่ตัวเดิน sprocket นะมันจะมีปัญหาฟันเฟืองข้างในมันจะสึกเบ้ามันจะสึก แต่เดี๋ยวนี้พี่ชายบอกว่าสามารถซื้อของ อ่ามือหนึ่งของจีนนะมาใส่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเคยซ่อมซ่อมไม่อยู่นะ ใส่ไปสามสี่หมื่นก็ซ่อมไม่อยู่นะครับไอเฟืองจักรยานข้างในนะครับมันจะเป็นจักรยานเฟืองจักรยานอยู่ คนที่เล่นแมคโครน่าจะรู้ เบ้าเบ้ามันเนี่ยเบ้าตรงนั้นนะครับ เบ้ามันสึกแล้วมันใส่ อะไรภายในใหม่มันมันก็ไม่หายก็เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ครับเมื่อสูบเมื่อผนังสูบมันสึกไปแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนแหวนกี่ทีมันก็มันได้ไม่นาน คัน คันนี้ก็มา ได้มาก็มาเช็คพวกปั๊มนะครับรั่วซึมอะไรใหม่หมดเลย ก็ทำงานปกติคันนี้เมื่อตะกี้ก็ตักดินไปชุดหนึ่ง ประมาณ ตักดินประมาณ สี่เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณสิบสองเที่ยวนะครับ อันนี้ตัวเดินนะตัวเดินมันไม่ค่อยดีมันโหลดครับมันจะเดินไม่เท่ากันเห็นไหม แต่ถ้าเป็นตัวเดินรุ่นหนึ่งนี่ไม่ต้องห่วงครับดินติดแบบนี้นี่เดินชิวๆ เดินจนโซ่ขาดอะเอา เออบอกเลยว่าเดินจนโซ่ขาดแน่นอนถ้าเป็นใส่ตัวเดินรุ่นหนึ่งนะแต่นี่มันเป็นของเดิมอยู่ เอ้ยพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้อ่าความร้อนเออเรื่องความร้อนความร้อนก็ปกตินะครับรุ่นนี้มาก็รถ มันผลิตญี่ปุ่นนะมีตายิ้มอยู่ ก็อาจจะไม่ทนร้อนเท่าไหร่ก็น่าจะต้องมาเปลี่ยนพวกพัดลมเปลี่ยนเพิ่มแถวหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ของเราก็ยังเปิด เปิดเพื่อระบายความร้อนอีกนิดนึง คันนี้ก็มีไงอ่ามีแอร์ครับแต่ว่าก็ไม่ได้เย็นเท่าไหร่หรอกแค่ช่วยให้ไม่ ร้อนตายคารถเวลาหน้าแล้งก็แค่นั้นเอง เดี๋ยวมาดูช่วงล่างช่วงล่างเนี่ย ทำใหม่หมดนะคันนี้นะเห็นไหม ตัวเรือด้านหน้าเนี่ย หนาอย่างกับรถแทรกเตอร์เลยนี่ดู ก็มีอู่ประจำทำให้นะครับนี่เห็นไหม เป็นแผงเป็นแผงเลยก็เชื่อมเสริมเพราะว่า ก็ต้องทำใหม่หมดนะเพราะว่า มันมัน มันน่ากลัวรุ่นเนี้ย เพราะว่าที่นี่เนี่ยเรา ลงน้ำเค็มบ่อยครับ ก็เลยต้อง เสริมพวกชัดซีด้านล่างเนี่ย ใหม่หมดเลยนะครับ เสริมเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ทาสีกันสนิมกัน กันพวกน้ำเค็มด้วยนะครับ ทาสีกันน้ำเค็ม คันนี้ก็ดิบๆเถื่อนๆแล้ว มีคนขับประจำอยู่คนหนึ่งแต่ว่าแกไม่ขับกันนี้แกไม่ชอบรถมีแอร์แกบอกผม ก็เป็น ลูกน้องพ่อที่แปลกมากเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ขับ คนขับรถขุดก็อยากจะขับรถใหม่ๆกันทั้งนั้นนะครับแต่ว่า คนขับ สนิทของพ่อนี่แกไม่ไม่ชอบเลยไม่ชอบรถมีแอร์นะครับ แกชอบรถร้อนๆก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน แปลกคน ติดแอร์ก็ไม่เอาคันนี้นี่แกเป็นไปได้แกไม่ขับเลยนะ แกบอกว่ามัน คือคันนี้มันมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ไม่เหมือนกับคันที่หนึ่งคันที่สองที่เป็นรุ่นห้า ไอ้นั่นอ่ะ อ่า ความแรงของปั๊มอะไรเนี่ยมันก็ก็ ก็ดีกว่า คันนี้ไม่เท่าไหร่แล้ว มันยังไม่เข้าสูตร แล้วก็คันโยกเนี่ยคันนี้ขับง่าย ง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นคันโยกเป็นปุ่มกดนะครับแต่ว่าไอ้สองคันนู้นเป็นคันโยกก็ ก็เหมือนชกมวยเลย อันนี้ก็ขับดีขึ้นมาหน่อย สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะก็ รุ่นนี้ก็น่าสนใจอยู่ครับก่อนที่จะไปซื้อรถใหม่ก็ลองซื้อ PC60 รุ่นนี้ดูก่อน น้าไม่ได้รัวนะ
น้ำอะไร
น้าไม่ได้รัว น้ำม้อน้ำ
มันคือมันน้ำหัวน้ำเลย น้ำดันนะวะ
อ๋อในเมื่อกี้ความร้อนขึ้นที่เกี้ยวไป
ว่าพอดับเครื่องอะแต่ไม่ดับเครื่องมันไม่จะย่อยอะ
มา มันเป็น
บนนี้พอดับเครื่องมันไม่ดับ
อืม
ตัวเดียวกับมึงมากกว่าตักที่นั่นเลย
หมดเร็วเดี๋ยวตักไปเลยนะ
อะไร
บินเดี๋ยวโบนี่ไปเลยนะ
กองตามจิ๊บเดียว
กรอบกรอบเร็ว
มา ไม่ต้องก้าวรถบานเลยเหรอขึ้นหลงของเลยหวังก้าวรถบานก่อน
เออปนไป ไปนู่นเลยนะ เอาละเดี๋ยวมาลงสดกันตรงนี้ อันนี้อีกคันหนึ่งครับอันนี้เป็นเป็นรุ่นห้า คอนโซลจะเป็นคันโยกครับ ตัวเดินก็จะเป็นรุ่นหนึ่งแล้วคันนี้ คันนี้เป็นหนึ่งคันที่แรงที่สุดในบรรดาสามคันครับ ประกบคู่กับ เอฟ วี แซด หนึ่งร้อยหกสิบห้า เก่าทั้งคู่ครับ เดี๋ยวมาต่อที่หน้างานตรงนี้อีกนิดนึง ลงนิ่มๆสบายๆ เนี่ยเดินนิ่มมากคันนี้เดินนิ่มมาก ไอ้คันเมื่อกี้รุ่นหกเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าเดินโคตรไม่นิ่มนะ เพราะว่าตัวเดินมัน มันวิ่งไม่ไม่เท่ากันนะครับ โอเคสำหรับงานวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ เพิ่งที่จะ ใช้เงินเก็บที่จะ เข้าสู่วงการรถขุดก็ ก็ลองลองดูครับ โคมัตสุ รุ่นห้ารุ่นหก พี ซี หกสิบ ขนาดหกตันเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าอยู่นะครับซ่อมไม่แพงอะไรเยอะ แต่ไม่ได้อัดชาลบีเลยกันนี่ดูทรงละนี่โอ้สงสาร ไปดีกว่าอายเขา มีรถแมคโครแต่ว่าไม่ได้อัดชาลบี